สวัสดีครับทุกคน พบกับรายการมะเดี่ยว มะใจ ชาแนล แล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนกัน เดี๋ยวรอดูนะครับ ทางมันก็จะค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยนะครับ เป็นดินแดง โอ้ my god งงมาก สูงชิบหายเลย เหนื่อยแล้วเนี่ย เดินไม่ถึง10 เดินไม่ถึง10ขั้นเหนื่อยแล้วเนี่ย เป็นไง เหนื่อยไหม และนี่ก็คือเขื่อนลำตะคองนะครับทุกคน มาเล่นน้ำกัน ไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงปากทางคลองไผ่แล้วนะครับ ทุกคนเราจะเข้าไปหาเพื่อนที่ว่านัดกันไว้นะครับ <laughs> โอเค ว้าวดูบรรยากาศดี ที่นี่โคราชนะ ที่คลองไผ่อำเภอสีคิ้วนะครับทุกคน วันนี้อากาศเป็นใจนะครับ เพราะว่า แดดอ่อนๆนะครับ แล้วก็ลมพัดเย็นอากาศไม่ร้อนเลยนะครับ เดี๋ยวขอตัวขับรถก่อนแป๊บหนึ่ง มีผู้ชายเขารู้ตัวหรือเปล่าว่าเขามองมาเมื่อกี้นี้ โอเคครับทุกคนวันนี้เราจะไปที่ซับศิราทองกันนะครับ แต่ว่ามันก็ <laughs> ขึ้นเขากันอีกแล้วนะฮะ ไปดูกัน เราจะไปที่ไหนนะแบงค์
ซับศิลาทองครับ
มันเป็นยังไง มันเป็นวิวแบบไหน
หน้าผามันแบบ มันวิวแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันต้องไปดูเองอ่ะ อธิบายยาก
แต่ข้างบนไม่มีของกิน โอเคงั้น เดี๋ยวขอซื้อของกินก่อน เอาหมวกไปด้วยได้ไหม ดูดิเฮ้ยจะดูหน้าใหญ่นะ แต่ว่าหมวกใหญ่กว่า โอเค ได้ไหม ได้
จ้ะ 76 86 96 120 180
โอเคค่ะ โอเค ทุกคนทางมันก็จะค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยนะครับ เป็นดินแดง โอเค มีรถไถด้วย <laughs> เราจะสู้ไปด้วยกันนะครับ <laughs> เอาดีๆ ทางเฮียนะ เป็นดินแดงทั้งหมดนะ แล้วก็มีหลุมมีบ่อระหว่างทางนะ แนะนำนะครับ ถ้าใครจะมา ก็ขอให้เป็นพวกรถใหญ่ รถยนต์ หรือว่าเป็นพวกเวฟ หรือว่าเป็นพวกบิ๊กไบค์นะฮะ ที่ว่า มันมาแล้วแบบว่ามันแข็งแกร่งต่อการเดินทางนะฮะทุกคน โอ้ my god โอ้ย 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 โอเค พวกระหว่างทางนะครับพวกป่าข้างๆเนี่ยก็จะเป็นพวก คนเก็บ <laughs> คนเก็บ เห็ดนะครับเพราะว่าป่านี้เป็นป่าเห็ดเนาะเวลาเขา มาหาของป่ากันนะก็จะมาที่ป่าข้างๆทางนี้ครับเพราะว่าพวกเห็ดโคนหรือว่า เห็ดนางฟ้า หรือเห็ดอะไรก็แล้วแต่นะฮะมันก็จะเกิดในป่านี้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มหน้าฝนก็เริ่มจะมีคนทยอยเข้ามาเก็บเห็ดกันแล้วนะครับแต่ว่าเห็ดจะไม่เกิดนะเพราะว่าฝนเพิ่งมาเนาะ ขอเน้นย้ำก่อนนะครับทุกคนทุกครั้งที่จะไปเที่ยวไหนมาไหนแล้วซื้อของขึ้นไปกินนะครับก็อยากฝากให้ทุกคนเก็บของกลับลงด้วยนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องไปทำลายทรัพยากรธรรมชาติหรือว่าทำลายแหล่งแม่น้ำหรือผืนป่านะครับฝากไว้ด้วยนะครับ มาดูตรงนั้นดิกังหันลม
เดินไปดูก็ได้นะอยากเดินไปดูไหมล่ะ
กังหันลม
เดินไปดูก็ได้นะ
ก็อยากจะซูมมา นั่นตรงนั้นคือกังหันลมของยายเที่ยงนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่ไหนนะ
หน้าผาครับ
หน้าผาซับศิลาทองเหรอหน้าผาซับศิลาทองแล้วนะครับ แต่ไม่คิดว่าจะมีคนมาด้วยนะดูดิ โอเค แต่ว่าวิวบรรยากาศคือ สวยนะถ่ายรูปคือสวยเลย เดี๋ยวถ่ายวิวให้ดูเนาะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายหน่อยเนาะดูดิ ถ้าไปยืนหน้าผาก็ต้องระวังกันอ่ะโบกมืออีกหนึ่ง เดี๋ยวถ่ายวิวให้ดู ดูดิมันไม่กลัวอะไรกันเลยเหรอ งงว่ะ ไม่กลัวตกกันเลยเหรอ <laughs> อันตรายมากเอาดีๆ โอเค เขาบอกว่าถ้ามาที่นี่ต้อง
เจอ
จะโถเหรอ
โถ
โอเค
ตามมา
งั้นเราไปดูโถกัน โถอะไรวะเนี่ย โอ้ my god โถ คือถ้าใครมานั่งตรงนี้คือต้องแปลว่าถึงแล้วใช่ปะ ถึงที่นี่แล้ว โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาเก็บภาพแล้วก็มาถ่ายภาพ เรียบร้อยแล้วนะครับเราว่าจะ ตอนนี้บ่ายสองครึ่งละเดี๋ยวว่าจะลงไป เล่นน้ำที่คลองซอยต่อนะครับเพราะว่า บรรยากาศข้างบนอะไม่ได้ร้อนหรอกแต่ว่าเราคิดว่าข้างล่างน่าจะร้อนเราก็อยากเล่นน้ำอีกด้วยเนาะ แต่เราก็จะไปเล่นน้ำกันต่อนะครับเราก็จะลงไปซึ่งไม่อยากลงเลยเพราะทางมันเหี้ยมากทุกคนดีๆไปเล่นน้ำกัน
มองลงไปข้างล่าง
โอเค
จะเป็นปากช่อง
ตรงไหนวะตรงนี้เหรอ
ใช่ปากช่องจันทึกเนี่ยเขต
ตรงนี้ล่ะ
ไหนอะ
ตรงนี้
จันทึกครับ
ตรงนี้แถวจันทึก
ใช่
ลาข้ามจังหวัดไปตรงไหน
นั่นแหละลพบุรีนั่นน่ะสระบุรีขึ้นไปข้างบน
วันนี้
ใช่นู่น
นู้น
อืม
<laughs> นู้นก็คือพวกลพบุรีเหรอ
สระบุรีอ่ะ
สระบุรี
เย็น
โอเค สูงมากนะดีๆแท้เราก็มาโผล่ที่เรามาเที่ยวที่ที่สองเนาะคือลำตะคองนะทุกคนดูดิแต่ว่าวันนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะเนาะเพราะว่าเขามี ประกาศโควิดอะไรอย่างเงี้ยคนมาเที่ยวก็เลยไม่ค่อยเยอะแต่ว่าส่วนมากคนจะไปเล่นน้ำก็คือแถวพวกท้ายเขื่อนกันนะแต่ว่าก็มีคนแบบเล็กๆน้อยๆเข้ามาปะปายแต่ว่าตอนแรกอะผู้ชายมาเล่นน้ำเยอะเว้ยแต่พอมาอีกทีนึงคือผู้ชายห่างหมดแล้ว ก่อนที่เราจะไปเล่นน้ำกันนะครับทุกคนเดี๋ยวขอ จะไปถ่ายรูปที่ ตรงนู้น
ข้างบน
ตรงนู้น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  บนโน้นแต่เราก็จะปีนขึ้นไปกันเพราะว่า เราขี้เกียจขับรถอ้อมคือต้องอ้อมไปนู่นใช่ไหมแต่เราก็ต้องเดิน จากตรงนี้ขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนนู้นเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปที่บนเขื่อนกันก่อนนะครับค่อยมาเล่นน้ำที่หลังตอนนี้ก็ให้น้องๆไปเข้าห้องน้ำกันก่อนเนาะแล้วเราก็จะได้ไปเก็บภาพสวยๆอยู่ข้างบนเขื่อนกันนะครับ เราจะเดินขึ้นไปถ่ายรูปกันข้างบนนู้นแล้วซึ่งดู งงมาก สูงชิบหายเลย
แต่ก็มีคน
เพื่อรูปเว้ย ป่ะ โอเค เอา
การเดินทาง
แต่ว่า
คือการเรียนรู้
<laughs> เหรอ มีดีนะมีขั้นบันไดตอนเมื่อก่อนมันไม่มีขั้นบันไดนะ เหนื่อยแล้วเนี่ย เดินไม่ถึง 10เดินไม่ถึง10ขั้นเหนื่อยแล้วเนี่ย
เหนื่อยละ อย่างนี้ต้องไปทดสอบอีกข้างบน
เห็นวิวปะ โอ้ยก็ แต่วิวสวยนะ
ต้องแวะมาชมอ่ะต้องแวะมา
เหนื่อย เป็นไง เหนื่อยไหม
สลบ
เหนื่อยไหม
ล่าสุดเหงื่อออก
เหนื่อยมาก ดูดิเดินขึ้นมาจากข้างล่าง แล้วก็มีคนเข้ามา ถ่ายรูปค่อนข้างที่เยอะนะครับทุกคนดูดิ ตรงนู้นด้วยเห็นไหม ตามเราถ่ายรูปละ กว่าจะได้แต่ละรูปเนี่ยมันยากนะทุกคนดีๆ เดี๋ยวขอถ่ายรูปเก็บภาพก่อน แล้วค่อยลงไป เล่นน้ำเพราะตอนนี้ร้อนแล้ว ตอนแรกไม่ร้อนนะ ตอนนี้คือร้อนจริงจัง โอเคถ่ายภาพแล้วค่อยไป เล่นน้ำกัน และนี่ก็คือเขื่อนลำตะคองนะครับทุกคน ถ่ายรูปเรียบร้อยละ ต่อไปก็ไปเล่นน้ำที่คลองซอยกัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงคลองซอยกันแล้ว เดี๋ยวเราจะ ลงไปข้างล่างกัน
ทาง ทางรกมากเลยอะ
ไปเลยลงมาข้างล่าง เพราะตอนนี้เป็น private มาก เพราะว่าไม่มีคนอยู่เลย เราก็มาเล่นน้ำกัน แค่4 คน เอาดี อ้าว โอเค ตอนนี้เป็น private มากเลยนะครับทุกคน เราก็จะมาเล่นน้ำกันแค่4 คน เพราะว่าวันนี้ไม่มีคนอยู่เลย เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา 4:30แล้ว ก็เลยไม่มีคนอยู่นะครับ โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ขอจบทริปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรอไว้เป็นอาทิตย์หน้าคอยติดตามกันว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนอีกสำหรับวันหยุดวันนี้ก็โอ้โห ไปโคตรหลายที่เลยไปตั้งแต่ภูเลยนะ
ว่าไปตั้งแต่ไอ้ หน้าผาสติลาทอง
หน้าผาศิลาทอง แล้วก็ไปที่เขื่อนลำตะคอง แล้วก็ปิดท้ายที่
คลองซอย
คลองซอย ยังไงครับยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย